สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Cheng Vongsady นะครับผม อันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับเหมือนเดิม อยู่กับ อี พี ที่สามนะครับ เผาเนื้อก่อน <laughs> เอาของไว้เดี๋ยวเราค่อยเอ่อ ตัดแล้วกัน ไม่ต้องจัด เกียด มีคนดอกไม้ แต่งตกประดับหน้าบ้านเรา ต้นไม้ก็จะจะเอาไปปลูก ปลูกข้าว พวกฟาร์มข้าวพวกนี้อะไร ไปทีหลัง ไปกันเลย โอ้อยู่บ้านแต่ว่าไม่มีบันได ครับบันได สวย สีชลับสีเนาะ ครับสีนะ จี๊ด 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 แล้วก็จี๊ด แล้วก็ จี๊ด ออกหน้าบ้าน ฝนตกเลย เหลือสองอัน ฮึบ แล้วก็ ฮึบ อันสุดท้าย สวย โคตรสวยมาก สวยมากแต่ฝนฝนตกนี่สิ ลองไป save ก่อนนะทุกคน save ก่อน โอ้ มืดแล้วนี่นะ <sighs> save ก่อนนะ ฝนหายแล้ว ว้าว วันนี้คลิปเราก็จะล่าเนื้อแล้วก็ตัดไม้นะ ล่าเนื้อคลิปหน้ากันนะ ตัดไม้ต้องมาคลิปนี้ก่อนเพราะว่าไม้ขาดแคลนมาก
ไม่เกี่ยวเลยบ่ได้กินเลยเนาะ
ไปกัน ไม้ไผ่เอาไปทำอะไรได้ บันได
คำแก้วนะ
ลุงแก้ว
บักคำแก้วบักคำแก้วมันสั่งบักสลีห้าสี่พันก็
แล้วมันกินสิเป็นเสียจ้ะเอาไปให้จะโดนแหง น้ำมันก่อนล้างอันนี้ก่อน ล้างมันล้าง
อะไรทุกคน เปลี่ยนต้นไม้อ่ะ
มัน แถวข้าวบอกเขาเอาไปขายมันก็ซื้อเทื่อ น่ะ สามถุงสามถุง
เออ ต้นไม้มันเกิดตรงนี้ได้ไงอ่ะ ดูก่อนนะทุกคน ต้นไม้ โอ้ว่ามีบล็อกเดียวด้วย เช็คออกไม่ได้ด้วย ว้า การมาขาดแคลนแล้วก็ต้องรีบมันตัดไม้ อุ้ย สวยมากเลย ตัดไม้ได้ประมาณชุดหนึ่งเราก็จะกลับบ้าน โอ้ย เอา ก็ไม่เห็นบ้านตัวเองแล้วมั้ยล่ะ คุณ โอ้ แตงโม มันอยู่ข้างล่าง ขอเก็บแตงโมก่อนนะคะทุกคน มองหน้าเอนเดอร์แมน เราจะไม่มองหน้าเอนเดอร์แมน เราเจอเย่แน่ โอ้ ย เหี้ย ขอไม่อยู่ละ น่ากลัว เดี๋ยวซอมบี้มาตุยตูดเราแบบ ตอนเราทำคลิป Minecraft ตอนที่หนึ่งอะเออ ซอมบี้ตุยตูด
ลงไปไดน้ำให้แม่ไปรู้เว้ย
นี่นะทุกคน
หมดน้ำไหม
นอนต่อ ซอมบี้ขึ้นมาได้ไง ฉันไม่ยอมนะ เอาหมวกแล้วกันนะเจ้าซอมบี้ ไปกันจ้า แล้วขอตัดคลิปด้วยนะ คลิปมันยาวมากมาตัดมาแต่ว่าปาไปเจ็ดนาทีแล้ว โอเคนะ ตอนนี้เราก็ตัดไม้มาแล้ว แถมได้ดอกไม้มาด้วย ตกแต่งไปด้วยดอกไม้ ตกแต่งไปด้วยดอกไม้
ขึ้นไปไหนเนี่ยตั้งก่อนไหม
โอ้ ไม่ไม่พอ ว้าวคนสวย สวยมาก สวย โอ๊ย สวยมากคน โอ้โห ในโลกนี้ไม่มีใครเห็นฉันได้ กินอาหาร ไปล่าเนื้อด้วยทุกคน โอ้เนื้อเราจะหมดบ้านแล้ว
หมดเหรอ
เนื้อเราจะหมดบ้านแล้วทุกคน ล่าเนื้อกัน น้องหมู ขอเนื้อหน่อยนะ ขอเนื้อน้องหมูอีกตัวหนึ่งดีกว่านะ ลอย ได้เลย อิ๊บ เออ เนื้อวัว เรามาเอาเนื้อแกะด้วยดีกว่า
ว่านะ
อี
มาเซ็งเด้อ
มาอยู่ที่
อีจะอีจะอี ทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าคลิปนี้จะสั้น เพราะว่าเราทำถึงสิบสองนาที ทุกอันเลยทุกคลิปเลย บางทีก็ไม่สิบสองนาทีนะเพราะว่า บางทีก็ขี้เกียจทำบ้างแหละ อย่างเช่นตอนนี้ได้สิบนาทีแล้ว โอ้ว้าว เนื้อเนื้อเนื้อ
ถ้ามันเรือ
เนื้อหมู แกไปไหน แกจะไปไหน
นี่นะหนูว่า ตามค่อยตามอยู่ โอ้ย
เอาเนื้อมาเอาเนื้อฉันมานะ เย่ฉันได้เนื้อแล้ว ฉันต้องการเนื้อมาก อืมอร่อย เอาล่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเก็บของก่อนเดี๋ยวก็จบคลิปละ เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วก็ไปเก็บของก่อนแล้วกัน เอาล่ะคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย